สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมช่างอาร์ตซาวบอมเรซซิ่งนะครับ ก็คลิปนี้ผมจะมาถ่ายให้ดูสภาพก่อนผ่าสภาพตอนมานะครับผม ปลายตัวนี้เป็นปลายตลาดนะครับ มีแบรนด์ติดมานะครับ ลูกค้าบอกให้เอาแบรนด์ออกด้วยนะครับผม ตัวนี้ส่งมาผ่าหมกธรรมดานะครับผม ปลายเป็นการผ่ามาแล้วนะครับ เป็นปลายผ่าตลาด แต่ก็ผ่ามาแล้วนะครับ น่าจะสองรอบนะครับ ก็คือตอนแรกเป็นปลายผ่ามาใช่ไหมครับผม แล้วก็เอาปลายเนี่ยไปผ่ามาอีกนะครับ มีรอยผ่านะครับ เนี่ย เนี่ยรอยผ่านะครับ สี ลอกหมดแล้วนี่นะครับ อันนี้อีกรอยหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นรอยใหม่นะครับ คือตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้ครับ ปลายผ่าแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ อ่า รอยเชื่อมเดิมๆเขาจะเป็นแบบนี้ แต่นี่คือผ่ามา ผ่ามาแล้วก็เชื่อมซ้ำนะครับ นี่ โอเคเนาะ ก็เป็นปลาย ที่ผ่ามาแล้วนะฮะ ก็ ก็เดี๋ยวผมลบให้ละกัน แต่ผมทำให้เท่าที่จะทำได้นะ เพราะว่ามันเบี้ยวมาเนี่ย นะครับ ไม่ตรงศูนย์นะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวก็จะทำให้เท่าที่จะทำได้ แล้วเขาก็บอกว่าเอาแบรนด์ออกด้วย เนาะ โอเค มีปัญหาอะไรตรงอื่นก็ไม่มี ไส้ก็เป็นไส้ตะแกรงหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวค่อยผ่าดูไส้ด้านในแล้วกันนะครับ โอเคครับผมก็ เดี๋ยวไปดูไส้ด้านในแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับ โอเคครับผมก็มาดูไส้ด้านในของปลายผ่าตลาดตัวนี้นะครับผม ก็ผมรู้มาอย่างหนึ่งนะครับ ปลายตัวนี้อันที่จริงเนี่ย เป็นปลายตลาดไม่มีแบรนด์ติด แต่เป็นปลายตลาดที่เป็น ปลายที่เขาติดแบรนด์ปั๊มเอา นะครับ ผม เอ่อคิดว่าเขาน่าจะเอาปลายตลาด แบรนด์ปั๊มเอาไป ให้ เอ่อสำนักหนึ่งผ่าให้นะครับผม เพราะว่าเขาติดแบรนด์มานะครับ น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับผมก็ไม่เป็นไร ก็ไส้ด้านในเป็นไส้ ตะแกรงมีห้องพัก นะครับ ไอ้ที่ไหม้นั้นตรงนั้นเป็นเอ่อเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกัน อืมเดี๋ยวจะได้เห็นภาพนี่ครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาทำมาใหม่หรือว่าอันเก่านะครับ เพราะว่า อันนี้เขาผ่ามารอบที่สองแล้วนะครับ แล้วมาเจอผมผ่าอีกก็เป็นสามรอบแล้วนะครับผม ก็อันนี้มีตะแกรง มีแป๊บ แป๊บจะต่อมาจากตัว เอ่อตัวคอสวมตรงนั้นนะครับ ซึ่งผมตัดไปแล้วนี่นะครับ มีรอยผ่านะครับ อันนี้คือรอยผ่าของผมนะครับ อ่า แล้วก็รอยผ่าตรงนู้นนะครับ เนาะ ตรงกลางผมไม่ได้ผ่านะครับ เดี๋ยวผมจะเจียลบรอยเชื่อมให้ละกันตรงนี้ อันนี้มันจะอยู่ต่อกับตรงนี้นะครับ จะต่อมันก็จะไปโดนไอตัวที่ไม่ไหม้นี่นะครับ เพราะว่าเขาตัดตรงนี้พอดีเห็นไหมฮะ มันจะพอดีเลย นี่นะครับ นะถ้าเป็นรอยตัดผมนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นไส้ตะแกรงนะครับ นี่ไส้ตะแกรง อันนี้ส่วนของเขานะครับผม แต่ผมจะใช้เป็นไส้ตะแกรงยาวเลยนะครับ สูตรใครสูตรมันเนาะ ใยแก้วก็เต็มนะครับ คือใยแก้วมันมีเฉพาะตั้งแต่ตรงไหนนะ เนี่ยตั้งแต่ไอ้ห้องพักตรงนี้นะครับผม เนี่ย เนี่ย อันนี้คือห้องใยแก้วนะครับ ด้านล่างคือลมนะครับ ไม่มีอะไร โล่งๆนะครับ มีแค่แป๊บยาวๆ แค่นั้นเองนะครับผม ก็โอเคเนาะ ตามนี้ เดี๋ยวผมใส่ตะแกรงยัดใยแก้วแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบแล้วกัน ตัวนี้เป็นไส้ตะแกรงนะครับ ที่ผมจะทำเข้าไปนะครับ ตัวนี้ผ่าหมกธรรมดานะ แล้วก็ฝาไม่ต้องทำละ โอเคแล้วครับ รูเขาขยายมาเรียบร้อยละ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาละนะครับผม โอเคครับผม ก็ไปดูคลิปต่อไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ โอเคครับผม มาดูตอนยัดใยแก้วปลายผ่าตลาดนะครับ ตัวนี้เป็นของ พี ซี เอ็กซ์ นะครับผม จากเดิมเขาใช้แป๊บครึ่งนึง ตะแกรงครึ่งนึง ผมใช้เป็นสูตรของผมเอาแล้วกัน ตัวนี้ผ่าหมกธรรมดานะครับ ไส้งอนะครับ ตัวนี้เป็นไส้งอนะครับ ก็ด้านบนไม่ต้องแปลกใจทำไมมันถึงใหญ่ตรงนี้ เพราะว่าเอาไว้สวม มันจะมี อ่า มันจะมีคอ คอที่อยู่ เดี๋ยวให้ดูแล้วกัน เดี๋ยว เนี่ย คอเนี่ย คอด้านล่างเนี่ยมันใหญ่นะครับ ก็เลยต้อง เดี๋ยวขอวางก่อนนะครับ อ่า คอมันใหญ่ก็เลยต้องทำคอสวมสำหรับตะแกรงเอาไว้สวมกับไอ้คอตะกี้เนี่ยที่ผมถ่ายให้ดูนะนะครับ มันจะได้เข้ากันดีนะครับ เพราะว่าของเดิมมันใหญ่แป๊บมันใหญ่ แป๊บของเขาอ่ะมันใหญ่ ผมก็เลยต้องทำไอ้ที่บ่าครอบนะครับ อันนี้จริงไส้ด้านในมันเล็กกว่านี้นะครับ มันเล็กกว่านี้ อันนี้มันนิ้วสอง ด้านในมันเล็กกว่านะครับ ผมตามสูตรนะครับ ผมตามสูตรนะ โอเคก็อันนี้ผ่าหมกธรรมดานะครับ พี ซี เอ็กซ์ ปลายผ่าตลาดส่งมาแก้นะครับผม โอเคครับผม ไปดูคลิปต่อไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผม มาดูตอนงานเสร็จแล้วนะครับ ถ้าภาพมืดขออภัยด้วย ตอนนี้เย็นแล้วนะครับผม ตรงนี้หนึ่งจุดที่ผมผ่านะครับผม ผมลบรอยเชื่อมเก่าไว้เข้าด้วยนะครับผมนี่นะฮะ ตามนี้เนาะ แล้วก็จะมีตรงนี้อีกนะครับ โอเค อันนี้ผมรีบนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมมีธุระต่อแล้วก็ต้องมีปลายอื่นรีวิวด้วยนะครับ สีผมเก็บให้ทั้งใบเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ด้านในเป็นไส้ตะแกรงยัดแก้วนะครับผม ขอประกาศนิดนึงนะครับผม ตอนนี้ปิดรับงานชั่วคราวนะครับผม แบบไม่มีกำหนดนะครับ จะเปิดรับเฉพาะงานส่งปลายท่อสูตรมายัดแก้วเท่านั้นนะครับ ใครจะส่งปลายมาผ่าหรือว่าจะสั่งคอเทเนียมตอนนี้ปิดรับงานชั่วคราวแบบไม่มีกำหนดนะครับไม่ต้องทักเข้ามาถามนะครับว่าจะเปิดรับตอนไหนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีกำหนดนะครับรอติดตามข่าวในเพจ Sound Bom Racing แล้วกันนะครับผมผมพูดเร็วไปขออภัยด้วยเพราะว่าผมมีธุระต่อนะฮะแล้วก็ต้องรีบรีวิวปลายอื่นด้วยนะครับเพราะว่ายังมีปลายอื่นยังต้องรีวิวอยู่นะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ติดตามอยู่นะครับผมรีบจริงๆนะครับผม เพราะว่าแสงมันมืดด้วยนะครับผมมันมืดด้วยนะแสงมันจะไม่มีด้วยนะครับผมต้องรีบพูดรีบรีวิวนะครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับ